ตีนฟ้ายกแล้วไก่แก้วแววขัน ลูกเตอะนงคลานล้างตาล้างหน้า น้องจงหุงหาเข้าป่ารอท่า จักไปไถนาตุ้งล้อง แบกเอากันไถจูงควายแม่ว่อง ออกสู่ตุ้งกว้างไถตอง อรุณรุ่งเจ้าบ่มีเศร้าหมองลุยน้ำลุยคลองเปอะปงลมยา ควายก็ลากไทยตามคำบอกข้า แขวดเลาะคันนาแวดง่าย เอินบอกกับควายว่าขวาขวาซ้ายซ้าย บ่ไปจากเขียนฟาดมึงไถนาทะลุ ขี้เปอะขี้ปึงควายกะลากดึงจนลุล่วงคอน กลายเป็นขี้ไทยปิ้นง่ายเป็นก้อน ควายกะล้มนอนอ่อนล้า คนก็เริ่มหิว สั่นวิววาดว่า ฟังปดแอกน้อยข้อควาย ตะวันส่องฟ้าปอลาปอควายอยากกินข้าวง่ายไฟไม่ลองเข้า ปีกมาหาเมียอ่อนเพลียแต่เจ้า น้องดาดำตำเต่ามาแขวง มันเป็นหน้าฝนเบาใจหน้าแล้ง ยับเอาปูน้อยบิดกิม ตำเต้าแม่เจ้าใส่จีปาลิม พี่โอดมาจิ้มลำดีบ่น้อย ผักแว่นจุ่มป่าวางเรียงเป็นถ้อย เทพธิดาดอยมีพร้อม เมียฮักเตรียมขวัญอู้จาอ่อนน้อมใจเตรียมต้อมเจยบาน กินข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวก้อยไปทำ นอนพักสักกำปล่อยควายอ้อซ่อมเอียง น้องปันมูลีพร้อมตึงอมเมียง มายื่นฮือใจปีไทย เดี๋ยวก่อยไปการซ่อนตามห่มไม้ก็คงจะได้ป่านา ทุ่งนาแห่งนี้แสนสุขนักหนาสวรรค์เจ้านา เดิมมาเก้าเงา ในน้ำมีป่าในนามีเขา เมื่อเฮา มีเฮา ห่วมซ่อนตากแดดตากลม บ่จมข้างฮ้อน ฮือตัวกูอ่อนได้ยินอดทนมานะ ทำมาหากิน พลิกผืนแผ่นดินกึดรำตำสร้าง อันว่ากำลม บ่สมกำอ้างเพราะใจนวลนางกดเลี้ยว มาหนีละใจ เหมือนคายหมากเกี้ยวเมื่อน้องมาเบียวตุ้มลา อันกำฝูเก้าบ่เหมือนกำจา หนีละตรงนา ละถึงตัวอาย ฟังเขาเป้าหูจุสุยล่องไต หนีอายไปตัว จู้ต่างบ้านต่างเมืองบ่เคยเฮียนฮู้ เฮาเป็นเผ่าผู้คนไทยตรงนาแห่งนี้ บ่มีความหมายเมื่อขาดตัวนายใจปีบ่ตั้ง เลยสวะกันไทยเฮียไว้ลางงัง เพราะหอยมันแปลเหียแล้ว นกคุมตัวลายซ้ำไปถูกแห้ว ปิกคืนบ่ได้เมืองไทย บ่เป็นตาแห้ว บ่เป็น ตาสายเป็นแต่ขอนายไปลอกล่อบ่วง ละพี่ควงลวงและนายเฮย